9 กันยายนที่ผ่านมา วันที่ 9 เดือน 9 สนามบินนานาชาติเตโช ซึ่งเป็นโครงการสำคัญของกัมพูชา ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว โดยสนามบินแห่งนี้ใช้งบประมาณก่อสร้างกว่า 1.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดกันดารและตาแก้ว ท่าอากาศยานแห่งใหม่นี้ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของกรุงพนมเปญ ห่างจากใจกลางเมืองประมาณ 20 กิโลเมตร และจะทำหน้าที่เป็นประตูเชื่อมกัมพูชาสู่ประชาคมโลก โดยเที่ยวบินปฐมฤกษ์ที่มาถึงคือสายการบินแอร์แคมโบเดีย เที่ยวบินที่เดินทางมาจากประเทศจีน พร้อมด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเครื่องบินได้ผ่านพิธีต้อนรับด้วยอุโมงค์น้ำอย่างยิ่งใหญ่ ผู้โดยสารทุกคนได้รับการต้อนรับตามแบบฉบับของชาวกัมพูชา ด้วยการแสดงศิลปะพื้นบ้าน ระบำผ้าขาวม้า การคล้องพวงมาลัยดอกไม้ และของที่ระลึก ซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญของเหตุการณ์นี้ ต่อภาคการบินและการท่องเที่ยวของประเทศ ขณะที่ฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชา ได้โพสต์ข้อความแสดงความยินดีต่อการเปิดตัวสนามบินนานาชาติเตโช โดยกล่าวยกย่องสนามบินนานาชาติเตโชให้เป็นประตูสู่โลกใบใหม่ของกัมพูชา และจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ โดยฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา หนึ่งในจุดเด่นของท่าอากาศยานแห่งนี้ คือการจัดระดับเป็นท่าอากาศยานระดับ 4F ซึ่งเป็นระดับสูงสุดด้านการบินระหว่างประเทศ ด้วยการจัดการระดับนี้ ท่าอากาศยานแห่งนี้สามารถรองรับอากาศยานได้ทุกประเภท รวมถึงอากาศยานขนาดใหญ่อย่าง Airbus A380 และ Boeing 747 ในระยะแรก ท่าอากาศยานแห่งใหม่นี้จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากถึง 13 ล้านคนต่อปี และรองรับสินค้าได้ 26,000 ตัน การเปิดใช้สนามบินนานาชาติเตโชของกัมพูชา กลายเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สะท้อนให้เห็นทั้งความเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้าง เศรษฐกิจ และสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณของผู้คนไปพร้อมกัน สนามบินแห่งใหม่นี้ถูกวางให้เป็นประตูสู่ประเทศแห่งใหม่ แทนที่สนามบินนานาชาติพนมเปญดั้งเดิม ซึ่งรับภาระมานานหลายทศวรรษ ความอลังการของอาคารผู้โดยสาร การก่อสร้างด้วยมาตรฐานสากล และศักยภาพในการรองรับผู้โดยสารนับ 10 ล้านคนต่อปี ทำให้สนามบินเตโชถูกยกให้เป็นหนึ่งในโครงการ โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่สุดที่กัมพูชาสามารถผลักดันได้สำเร็จ สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่เพียงด้านกายภาพของสนามบิน แต่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเปิดใช้งานจริง ชาวกัมพูชาจำนวนมากถึงขั้นเดินทางมาที่สนามบิน ไม่ใช่เพื่อขึ้นเครื่อง แต่เพื่อไหว้พระ และแสดงความเคารพบูชาสถานที่แห่งนี้ ราวกับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ภาพผู้คนกราบไหว้พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ในโถงใหญ่ของสนามบิน หรือการถือดอกไม้ธูปเทียนมาขอพรให้การเดินทางราบรื่น แพร่กระจายออกไปสู่สื่อสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง แสดงให้เห็นว่าสนามบินเตโชไม่ได้ถูกมองเป็นเพียงโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคม แต่ถูกสวมทับด้วยความหมายเชิงจิตวิญญาณ และความหวังร่วมกันของผู้คน เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ยังสะท้อนวิถีทางวัฒนธรรมและสังคมกัมพูชา ที่ศาสนาพุทธและความเชื่อเรื่องสิริมงคลแทรกซึมอยู่ในแทบทุกมิติของชีวิต การเปิดสนามบินใหม่จึงถูกมองเหมือนการเปิดบ้านใหม่ ที่ต้องทำพิธีให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หลากหลายครอบครัวเดินทางมาถ่ายภาพโพสต์ในสื่อออนไลน์ด้วยความภาคภูมิใจ เปรียบเสมือนสนามบินเตโชกลายเป็นสัญลักษณ์ของการก้าวใหม่เข้าสู่ยุคใหม่ของประเทศ การแห่มากราบไหว้ยังบอกเป็นในว่าผู้คนกำลังฝากความหวังอนาคตของชาติไว้กับสนามบินแห่งนี้ ว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวนักลงทุน และเชื่อมกัมพูชาเข้ากับโลกในมิติใหม่ ในเชิงเศรษฐกิจ สนามบินเตโชถูกวางตัวเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยว ซึ่งถือเป็นรายได้หลักของประเทศ การออกแบบให้สนามบินรองรับสายการบินระดับโลก และมีพื้นที่เชื่อมต่อกับโครงการพัฒนาโดยรอบ เช่นเขตเศรษฐกิจพิเศษ และโครงการพัฒนาเมืองใหม่ ทำให้สนามบินไม่ได้เป็นเพียงศูนย์กลางการเดินทาง แต่ยังถูกมองเป็นเมืองสนามบิน ที่จะขยายกิจกรรมทางเศรษฐกิจแบบครบวงจร สิ่งนี้จึงอธิบายได้ว่าทำไมรัฐบาลกัมพูชาถึงลงทุนลงแรงอย่างมหาศาลกับโครงการนี้ และทำไมผู้คนจำนวนมากถึงภาคภูมิใจจนถึงขั้นแสดงออกด้วยพิธีกรรมความเชื่อ การเห่อสนามบินเตโชของชาวกัมพูชายังสะท้อนมิติทางการเมืองอย่างแยบยล สนามบินถูกสื่อท้องถิ่นนำเสนอว่าเป็นมรดกแห่งชาติ ที่แสดงถึงความสามารถของกัมพูชาในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โดยไม่ต้องพึ่งพาอดีตเจ้าอาณานิคม หรือแรงกดดันจากมหาอำนาจตะวันตก แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามา ความเป็นจริง โครงการนี้มีการลงทุนจากจีน และอยู่ในกรอบความร่วมมือยุทธศาสตร์สายแถบและเส้นทาง Belt and Road Initiative หรือ BRI ของปักกิ่ง แต่การเน้นภาพลักษณ์เชิงชาตินิยม กลับสร้างพลังความภูมิใจร่วม ทำให้สนามบินไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์ของการพัฒนาทางกายภาพ แต่ยังเป็นพื้นที่สร้างความชอบธรรมทางการเมืองให้กับรัฐบาล ความจริงแล้ว การที่ประชาชนเดินทางไปไหว้พระที่สนามบิน ยังชี้ให้เห็นช่องว่างระหว่างมุมมองของรัฐกับมุมมองของชาวบ้าน ในสายตารัฐ สนามบินคือยุทธศาสตร์เศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์ แต่ในสายตาชาวบ้าน มันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องได้รับพรเพื่อคุ้มครองการเดินทางของตนเองและครอบครัว ปรากฏการณ์นี้ทำให้สนามบินเตโชกลายเป็นมากกว่าสนามบิน แต่เป็นศูนย์รวมความศรัทธาและความหวัง ที่มีทั้งความหมายทางเศรษฐกิจ การเมือง และวัฒนธรรมผสมปนกันอยู่ในที่เดียว ในท้ายที่สุด การเปิดสนามบินนานาชาติเตโช จึงเป็นทั้งเรื่องราวของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ และเรื่องเล่าทางสังคมที่มีมิติความศรัทธาเข้ามาประกอบอย่างลึกซึ้ง สนามบินแห่งนี้อาจถูกจดจำไม่เพียงแค่ในฐานะประตูสู่กัมพูชา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความเชื่อ และความภูมิใจของผู้คนที่กำลังเฝ้ามองอนาคตของชาติ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความศรัทธาและความหวัง